Purchase your tracks today.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ Phakhin Channel นะครับ แล้วก็วันนี้จะมารีวิว รถคันล่าสุดของผมนะครับ ซึ่งเป็นEvolution 7 GTA นะครับ จากสำนัก EvoMirror ของผมเอง ซึ่งได้เพิ่งทำการ ปรับปรุงสภาพ ทั้งหมด ทำใหม่หมดเกือบหลายอย่างนะครับ เกือบแทบจะทั้งคันเลยดีกว่า เริ่มต้นจาก ภายนอกนะครับ ได้ทำสีเป็นสี ตรงเบอร์ตรงรุ่นของ Evolution 7 GTA นะครับ ซึ่งจะเป็นสี เทาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Evo 7 GTA ตัวนี้เลย ต้องบอกก่อนว่าเดิมทีรถคันนี้ เขาได้ใช้สีของตัว Evolution 7 GSR นะครับ ซึ่งมันจะเป็น ของรุ่นเกียร์ธรรมดา มันจะเป็นสีบรอนซ์อ่อนกว่านี้นะครับ แรกเริ่มเดิมทีรถคันนี้ต้องเล่าประวัติก่อนว่า เป็นรถที่ประวัติค่อนข้างดีมากนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงตั้งแต่ตอนเป็น Lancer Cedia นะครับ พอเจ้าของที่พี่เจ้าของเก่าใช้ตอนเป็น Lancer Cedia เนี่ย ใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงมือเดียวเลย แล้วเขาก็ได้ทำการจับเจ้ารถคันนี้ อัปเกรดเป็น Evolution 7 GTA โดยที่ก็ยังใช้อยู่มือเดียวคนเดียวมาตลอดตั้งแต่ตอนเป็น Cedia แล้วก็ตอนเป็น Evo 7 GTA เนี่ยแหละครับ รถคันนี้ประวัติเลยก็ประกอบที่ Quartertech นะครับ ซึ่งเป็น หัวท้ายตัดคันเดียวกันเลยเป็นรถประกอบมาจากรถคันเดียวกันซึ่งสภาพค่อนข้างดี ที่จะเห็นรูปลักษณ์ภายนอกนี่ก็จะมี ฝาโปร่งที่มีรูนะครับเนื่องจากพวกรถปกติรถที่ญี่ปุ่นนะมันจะจิ้ม option ได้นะครับว่าจะเลือกเอาอะไรตอนป้ายแดงว่าจะเอาอันนู้นเพิ่มนี่เพิ่มอย่างเช่นหางสูงเนี่ย เพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ย GTA เนี่ยจะมีทั้ง มีสปอยเลอร์หลังทรงสูงสปอยเลอร์หลังทรงเตี้ยหรือบางคันก็อาจจะไม่มีสปอยเลอร์เลยก็ได้อันนี้มันแล้วแต่ที่จะจิ้ม option ตั้งแต่ตอนป้ายแดงนะครับ พอญี่ปุ่นเขาจะจิ้มเลือกเอา อย่างคันนี้ก็คือฝาโปร่งหน้าก็ได้เพิ่มมาเป็นของตัว ที่มีรูระบายความร้อนเหมือน 7 GSR นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็ครบเอกลักษณ์ของตัว Evolution เพราะปกติ Evolution มันต้อง ฝาโปร่งแนวนี้นะครับซึ่งมีรูระบายความร้อนซึ่งของเดิมของเขา 7 GTA เนี่ยมันจะเป็นฝาเรียบนะครับ มันจะเป็นฝาเรียบซึ่งเนี่ยตรงเนี้ยสันเนี่ยมันจะนูนมาเหมือนตรงนี้เลยแต่ว่ามันจะไม่มีรูแต่ว่าฝามันก็จะสูงสูงนูนตามรูปเนี่ยแต่ตรงนี้รูระบายจะไม่มี อันนี้ได้ใช้ฝาตัวมีรูก็ผมว่ามันก็โอเคก็สวยตามสไตล์ของ Evolution ดี อ่ะ กลับมาที่เรื่องที่ผมทำไปดีกว่า ก็เอามาปรับซื้อมาก็พี่เจ้าของเก่าเขาก็ใช้งานมาพอสมควรนะครับ เนื่องด้วยรถประวัติดีตัวรถประวัติดีประกอบในที่ที่ดี ประกอบมาดีอะไรเงี้ยผมเลยจัดการทำใหม่หมดเลย อย่างที่บอกไปก็คือสีเทาจากเดิมเป็นสีพี่ก็ใช้ 7 GSR มาผมก็กลับเป็นสีเทาของ 7 GTA นะครับเนี่ยจะเป็นสีเทาเข้มกว่า GSR หน่อย แล้วก็ตามมาด้วย ตัวล้อ ของเดิมพี่ก็ใช้เป็นของ 7 GSR นะครับมันจะเป็นสีบอล เป็นสีบอลทั้งวงเลย อันนี้ผมก็ได้มาทำการ ส่ง ทำสีใหม่มาในสไตล์ 7 GTA นะครับซึ่งมันจะเป็นสี เทาและหน้าปัดเงาแบบนี้นะครับนี่ ทั้งเนี่ย มันจะเป็นเอกลักษณ์ของ 7 GTA เลยสีเทาหน้าปัดเงา ซึ่งตัวเนี้ย เวลาวิ่งหรือเวลาอะไรมันจะเล่นแสงด้วยเอกลักษณ์ของ 7 GTA เนี่ยมันจะมาเป็น Evo Giotto ตัวแรกอะเนาะมันจะให้ feeling ความเป็นผู้ใหญ่อะ ให้เป็นผู้ใหญ่ขับแบบ เป็นรถที่ออกแนวเรียบหรูหน่อยนะครับดูภาพลักษณ์เขาจะออกแนวไปทางหรูๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวดูให้ดูรอบคันก่อนว่า สีสันเพิ่งทำมา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสี 7 GTA เนี่ยเป็นสีที่สวยนะ ต้องให้เห็นตอนในที่ร่มๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสีที่สวยมากเป็นเทาที่แบบ สวยอะ กลับมาต่อกันที่ รูปลักษณ์ภายนอกดีกว่า เรามาเล่าถึงรูปลักษณ์ภายนอกของ 7 GTA 7 GTA 7 GTA จะต่าง GSR ยังไง ปกติ GTA เอาง่ายๆ ถ้าเป็นแบบปกติทั่วไปฝาเนี่ยมันจะเรียบไม่มีรู หางเนี่ยไม่ต้องไปสนใจเพราะว่า GTA เนี่ยมีทั้งสูง หางสูงหางเตี้ย แล้วก็ไม่มีหาง อันนั้นอ่ะมันจิ้มได้แล้วแต่เจ้าของเลย แต่ฝาโดยส่วนใหญ่มันจะเรียบเลยล่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำการเปลี่ยน อันนี้ได้ทำการเปลี่ยนเป็นฝามีรูนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Evo ดี แล้วถัดมาที่ไฟหน้าของ GTA ไฟมันเป็นไฟขาวหมด ถ้าเป็น 7 GSR ตัวธรรมดาเนี่ยไฟเลี้ยวมันจะเป็นสีส้มนะครับ อันนี้ตัวที่ไฟหน้า แล้วก็ตรงกันชน อันนี้ก็จะมีโลโก้บอกว่าเป็น 7 GTA อยู่แล้ว เป็นบอกเอกลักษณ์ของเขาเลย ส่วนป้ายทะเบียน 7 GTA จะอยู่ตรงกลางนะ นี่จะมีฐานรองจะมีอะไรอยู่ตรงกลาง ถ้าเป็นตัว GTA ธรรมดาจะอยู่นี้ จะอยู่ด้านข้างนี้ จะไม่ได้อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ถัดมาก็ล้อ อย่างที่บอกไปว่าล้อ GTA จะเป็นสีปัดเงาอย่างนี้ ส่วน GSR ธรรมดาจะเป็นสีบรอนซ์ที่ต่างกัน แล้วก็มาต่างกันที่อีกส่วนหนึ่งก็คือด้านท้าย ถ้าเป็นของ GSR ไฟท้ายก็จะเป็นสีแดง แดงไฟเลี้ยวตรงนี้เป็นสีขาว แต่ของ GTA เนี่ยจะเป็นสีโครเมียม เป็นวงกลมโดนัทแดงอยู่ข้างในสวยนะ สมัยก่อนผมชอบ 7 GTA เพราะไฟท้ายนี่แหละ เพราะว่าไฟท้ายมีเอกลักษณ์มาก สวยเลย แล้วก็จะมีต่างกันที่โลโก้ มีเพิ่มโลโก้บอกความเป็น GTA นอกนั้นก็จะเหมือนกัน ถัดออกมาก็จะเป็นภายในปึ๊บของ 7 GSR เนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นกำมะหยี่คล้ายๆ Alcantara กำมะหยี่นะแล้วก็เบาะก็จะเป็น Recaro นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นตัวโมโม่ที่เป็นเปากลางดำไมค์ก็จะเป็นพื้นดำตัวหนังสือแดงนะครับ ส่วน GTA เนี่ยก็จะเป็นนี่แผงจะเป็นลายผ้า ผ้านี่จะเป็นลายเดียวกับเบาะตรงนี้นี่เป็นผ้าลายเดียวกับเบาะเลย เป็นผ้าลายเดียวกัน แล้วก็เบาะเนี่ยจะไม่ใช่ Recaro จะเป็นเบาะทรงแบบรถเบาะรถเก๋งธรรมดา เนี่ยเน้นนั่งสบายนะครับ ไม่ได้เน้นแบบนี้นั่งสบายจริงๆ ก็คือ feeling เหมือนรถบ้านทั่วไปเลยในคราบของ Evolution จะมาโดยที่จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ เกียร์ออโต้ตัวแรกของ Evolution เลยก็ว่าได้ นี่นะครับ ตัวบุกเบิกเกียร์ออโต้ของ Evo เลย นี่ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ เกียร์ออโต้5 speed มีบวกลบที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นออกแนวรถบ้านๆนิดนึง ตัวที่ตัดสีแผงตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน Lucite นะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินมุก ไมค์ก็จะเป็นไมค์หน้าขาวนะครับ ก็จะมีโหมดการขับขี่ พวกการขับขี่ขับสี่ต่างๆอะไรเหมือนกันนะครับ สำหรับเจ้ารถคันนี้ ต้องบอกกันว่าสิ่งที่ผมทำไปค่อนข้างเยอะ เยอะคือปรับปรุงสภาพ จะเรียกว่า restore ไหมผมก็ไม่รู้ว่า restore ผมเขาทำอะไรกันบ้างนะ แต่ผมว่าน่าจะที่ผมทำน่าจะมากกว่า restore นะในด้านการใช้งาน เพราะว่า เนี่ยที่จะให้ดูก็คือเนี่ยสีสันเนี่ยก็คือทำใหม่ทั้งคันนะ สีสันทำใหม่ทั้งคันเสร็จปุ๊บ ล้อ ทำสีใหม่ ยางเบิกใหม่ ด้านระบบเบรก Brembo นี่ก็ เบรกนี่ก็ผมได้ทำการถอดออกไปเปลี่ยนอะไหล่ เขาเรียกอะไรอะไหล่ข้างในที่เขาเรียกชุดซ่อมนะครับ แต่จริงๆมันแบบว่าเป็นสิ่งที่ปรับปรุงสภาพเบรก พวกจะมีพวกซีลยางพวกอะไรต่างๆทั้งชุดเขาเลย เป็นเบิกแท้ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เบรกทำสีใหม่ด้วย เฉพาะเบรกเนี่ยที่ชุดซ่อมทำสีนี่ก็น่าจะ10,000นะ10,000กว่าบาทนี่แหละเนี่ยเฉพาะเบรกนะหน้าหลัง เปลี่ยนชุดซ่อมแล้วก็ ทำสี ใหม่หมด ยางก็ เบิกใหม่เป็น235 45 17นะครับ นุ่มนวลเลย เดิมทีรถคันนี้เขาใส่โช้คแต่งนะครับ เป็น Tein มา ผมก็ได้จากการเปลี่ยนเป็นโช้คเดิมแล้ว เพราะว่าผม ตอนนี้ทำรถผมทำเดิมเป็นหมด เพราะว่าผมเน้นแบบ ต้องการความรู้สึกของที่เป็นเดิมๆ Evolution ตอนรถใหม่เป็นยังไง อย่างคันนี้ตอนนี้ตอบโจทย์เลย ทุกอย่างเป็นของเดิมตรงปกหมด ยกเว้นอุปกรณ์เครื่องยนต์บางส่วนเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเพราะว่าบางอย่างมันใช้งานได้ดีก็เลยไม่ได้เปลี่ยนออกไป แต่อย่างช่วงล่าง เครื่องยนต์ท่อไอเสียก็ยังเป็นเดิมโรงงานอยู่ รูปลักษณ์อะไรเงี้ยก็จะให้มันเป็นเดิมหมด ก็อย่างที่ผมเคยบอกว่าผมว่า Evo เดิมๆตรงปกมันมีเสน่ห์ของมันนะครับ เหมือนพระสมเด็จมันก็อยู่ในบล็อกในพิมพ์ของเขาอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย ถัดมาก็ จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ครับผม <laughs> ในส่วนของเครื่องยนต์ ที่ผมต้องบอกว่าผมทำมาผมว่าที่ผมทำน่าจะมากกว่าคำว่าที่เวลาส่งรถไป restore คือ ของผมไม่ได้ทำให้มันใหม่เฉพาะในสิ่งที่ตาเห็นนะครับ อย่างเครื่องยนต์เนี้ย เครื่องยนต์ตัวนี้ผมได้ทำการ Overhaul ทั้งตัวนะครับ overhaul ทั้งตัวคืออะไร overhaul ทั้งตัวของผมคือเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ ซีลยางสายพาน timing สายพาน ทุกอย่างวาล์วฝาทำการ overhaul หมดชุดฝาวาล์วเวิร์อะไรเงี้ยทำใหม่หมด เครื่องได้รื้อประกอบใหม่หมดนะครับชาร์ปเชิร์ฟอะไรเปลี่ยนใหม่หมดนะครับคือนับหนึ่งใหม่หมดเลย เนี่ยอันนี้คือนับหนึ่งใหม่หมดเลย เพราะว่าเดิมทีต้องขอบอกก่อนว่าคันนี้พี่เจ้าของเดิมเขาได้ใช้งานขับเน้นประหยัดเขาเลยติดแก๊สมา เขาเลยติดแก๊สกับเครื่องตัวนี้มาผมก็เลยจัดการ overhaul ใหม่หมดเหมือนนับหนึ่งใหม่ของเครื่องอยู่แล้วล่ะครับ เปลี่ยนทุกอย่างของเครื่องทุกชิ้นส่วนของมันนะครับทำให้มันเป็นเหมือนกับเครื่องนับหนึ่งใหม่มาเลยแล้วก็ ไอ้พวก อะไรต่างๆที่ เปลี่ยนใหม่ได้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่อันนี้ก็ทำสีใหม่คำโช้คเดิมอะไรเดิม อัตลักษณ์ความเดิมของเครื่องนะครับก็ยังเก็บไว้มีที่ผมบอกว่าบางอย่างที่ใช้งานได้ดีก็ยังไม่ได้เปลี่ยนก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับซึ่งมันเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมมาระบายความร้อนน้ำได้ดีก็เลยไม่ได้เปลี่ยน บังเฮดเป็นของมอนเตอร์แท้ที่เราจะเปลี่ยนใส่ของเดิมก็ ของเดิมมันจะดูก้องแก๊งไปหน่อยแต่อันนี้มันดูแล้วมันดูแบบมันดูแข็งแรงดูหรูดูสวยหรูดีก็เก็บไว้ก่อน ส่วนนี้เป็นท่อยางแซมโก้ก็เลยมันใช้งานได้ดีก็เลยเก็บไว้แต่ก็คิดอยู่นะว่าจะเปลี่ยนไซส์ของเดิมเดี๋ยวลองคิดดูอีกทีบางทีก็เสียดายไง มันใช้งานได้ดีก็จะเปลี่ยนเอาของเดิมมาใส่มันก็คิดอยู่นะแต่ไม่แน่หรอกก็จะเปลี่ยนใจก็จะเปลี่ยนอาจจะเอาหม้อน้ำเดิม 7 GTA ท่อยางเดิมฝาครอบเดิมมาใส่ มันจะดูเดิมแต่มันจะดู ความสวยความแข็งแรง drop ลงไปนิดนึง อันนี้เดี๋ยวดูอีกที นี่นะครับ ฝาเฝอก็นี่ตามนี้กันลงกันร้อนอยู่ครบสำหรับคันนี้ ไฟหน้าก็จะเป็นซีนอนโรงงานนะครับตัวนี้ นี่ ก็ถ้าเปลี่ยนชุดนี้ไป หม้อน้ำ พวกท่อนี้เป็นของเดิม3อย่างก็เป็นเดิมตรงปกเลย อันนี้เดี๋ยวดูอีกที <laughs> ทำมายังไม่ได้ขับเลยทำมาหลายเดือนแล้วโปรเจกต์ข้ามปีเลยคันนี้ ขอขี่เล่นแล้วก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนของช่วงล่าง ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงล่างคันนี้ผมเปลี่ยนใหม่ทุกจุด ผมถึงบอกว่าแล้วคันนี้ผมทำมากกว่า restore น่าจะมากกว่าคำว่า restore เพราะว่าช่วงล่างเนี้ยคันนี้ ช่วงล่างทั้งคันของคันนี้นะครับบูชปีกนกบูชทุกอย่างบูชยางทุกอย่างลูกหมากทุกตัวผมเบิกแท้ใหม่หมดนะครับ ลูกหมากทุกตัวบูชยางอะไรต่างๆบูชปีกนกเบิกแท้ใหม่หมดนะครับคันนี้แท้ใหม่ต้องย้ำว่าแท้ใหม่ เนื่องจากอันนี้ก็ต้องบอกอีกทีหนึ่งก็คือบอกกันตรงๆว่าพี่เจ้าของเดิมเขาได้ไปซ่อมอู่นอกก่อนหน้านี้ที่ผมซื้อมาแล้ว ทางอู่นั้นเขาเหมือนเปลี่ยนอะไหล่เทียบมาน่าจะเทียบและใส่มา จะเห็นได้เลยว่าบางอย่างวางลูกหมากบางตัวมันจะเห็นเลยว่ามันเล็กกว่าของสเปคเดิมอะไรเงี้ยผมเลยทำการ บิวใหม่หมดเลยเปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนบูททุกอย่างแท้ใหม่หมดซึ่ง ผมว่าทำคันนี้งบประมาณผมบอกเลยว่ามันมากกว่า restore แล้วเพราะว่าผมทำไป 200,000 นะคันนี้ ที่บิวสภาพปรับปรุงสภาพนะครับ โดยปกติคำว่า restore ถ้าคุณมีโวสภาพแบบกลางๆหรือโทรมๆไปคันหนึ่งส่งเข้า restore เขาจะคิดค่า restore อยู่ประมาณ 100,000 บวกลบประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้โดยเฉลี่ยนะครับแต่คันนี้ผมทำไปประมาณ 200,000 ละก็คือออกมาสภาพนี้เลยเพราะว่าผมเน้นให้มันกลับมาสภาพสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ก็จะเห็นตามนี้เลยว่า มันไม่ได้ใหม่เฉพาะสีหรืออะไรผมทำให้มันใหม่กลับมาโดยทั้งสมรรถนะทั้งการใช้งานนะครับ เพราะว่า Evo 7 GTA เป็นรถที่ผมชอบมากรุ่นหนึ่งเลยต้องเป็น Evo 7 GTA สีนี้ด้วย มันเป็นอะไรที่ <laughs> ฝังใจมานานแล้วมีโอกาสได้ทำสำหรับคันนี้เลย เดี๋ยวพาไป ดูรอบๆคันอีกที สำหรับใครที่ชื่นชอบบรรดาพวก Evolution นะครับก็แนะนำไว้เลยก็ถ้ามีโอกาสก็ ซื้อได้รีบซื้อไว้นะเพราะว่า อันนี้มันเป็นกระแสของเขาที่กำลังมาแล้วก็ตลาดโลกเขาก็เริ่มเล่น Evo กันเยอะอารมณ์อะไรมันก็เริ่มเหลือน้อยลงเนาะ บางอย่างมันอะไรอ่ะมันแพงขึ้นมาค่อนข้างมากบางคนเคยเล่นมาแล้ว แล้วบอกว่าโอ๊ยไม่อยากเล่นแล้วเบื่อแล้วเพราะว่าของมันแพงขึ้นเยอะมันแพงเกินไปเคยซื้อไม่ใช่ราคานี้ก็ตามกลไกการตลาดนะครับกลไกตลาดคือ demand supply เนาะคนต้องการ มากขึ้นของมีน้อยลง มันก็ขึ้นไปตามกลไกของมันอะ แต่ถ้าคนที่ยังรักยังชอบมันก็ มันเป็นรถที่ความชอบอะถ้าขับแล้วมีความสุข ก็คือต้องแบบ ยังไงอะก็ต้องยอมจ่ายในสิ่งที่มันสมควรจ่ายนะครับ อย่างเงี้ยอย่างเมื่อก่อนอะไรบางตัวบอกว่าเคยซื้อเท่านี้ไฟหน้าราคาเท่านี้เดี๋ยวนี้ทำไมแพง ไฟท้ายเคยซื้อไม่กี่พันปัจจุบันนี้หมื่นกว่าอย่างไฟท้ายตอนนี้นะครับ ไฟท้าย GTA นี่มือสองสภาพสวยต้องมี 12,000 ถึง 15,000 นะครับ ประมาณนั้น อันนี้ผมก็ ซื้อมาไว้สำรองเปลี่ยนเพราะว่าที่รถไม่สวยเปลี่ยนไปแล้วหนึ่งคู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า รถทุกรุ่นมันก็มีเสน่ห์มีอะไรในตัวมันเองนะครับมันแล้วแต่ความชอบว่าถ้าเราชอบอะไรมันก็ไม่แพงนะครับ เพราะว่าอย่างคันนี้ผมบอกเลยว่า ทำมาเนี่ยความตั้งใจทำคันนี้นะทำมากที่สุดเท่าที่เคยทำรถมาเลย ทำมากที่สุดทั้งเวลาทั้งงบประมาณทั้งอะไรทุกอย่างทำเยอะที่สุดเท่าที่เคยเอา Evo มาทำเลย ก็น้องๆประกอบใหม่เลยยกเว้นตัว body ที่เป็นของเดิมใหม่แล้ว สำหรับใครที่ ชื่นชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามฝากคำถามใต้คลิปแล้วนะครับอาจจะไม่ว่างนานๆว่างมาตอบแต่ก็จะตอบให้นะครับ เราวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝาก EvoMirror ไว้ด้วยนะครับ